ม่อนครับสวัสดีครับ
โอ้สัปดาห์ที่แล้วเถิดเทิงกันมากเลย ที ซีซี
ครับ
ของพี่สุดยอด
ใช่แคปิตอลนะครับ มองยาวๆนะครับ หุ้นตัวนี้ราคาไปไกลนะครับ
อืม ไปไปเท่าไหร่ครับปีของ ที ซี พี่จำไม่ได้ละ
เอ่อราคาพื้นฐานของตัว ที ซี ซี จริงๆมองยาวนะครับคุณม่อนมองไปที่ประเมินมาเนี่ย จากการขายถ่านหินในปีหน้าเนี่ยมองราคาถึงสี่บาทกว่าครับ
ฮะ
นะครับพื้นฐานครับ
สี่บาทเหรอพี่
ใช่ครับสี่บาทกว่านะฮะประเมินโดยพื้นฐานนะครับ
โอ้แม่เจ้าวันนี้เท่าไหร่เนี่ย
เพราะว่าเพราะว่าเพราะพื้นฐานเปลี่ยนนะฮะ
พื้นฐาน อ๋อเหรอ
พื้นฐานเปลี่ยนได้ไล่เหมืองถ่านหินมานะฮะก็ทำให้พื้นฐานในปีหน้าจะเปลี่ยนไปเลยครับรายได้จะเป็นคนละเรื่องเลย
ค่ะ มันจะเหมือนเอิร์ธหรือเปล่าคะ
อย่างนั้นเลยครับถูกต้องครับ
อ๋อ
ถูกต้องเลยเพราะว่าเอิร์ธก่อนหน้านี้ก็ลักษณะนี้เหมือนกัน
อืม เออสองบาทต้นๆเหมือนกัน
ใช่ครับพอพอได้พอได้เหมืองปั๊บพื้นฐานเปลี่ยนเลย
มาเจ็ดบาทเลยเอิร์ธนะคะ
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ก็
อันนี้ธุรกิจคล้ายกับเอิร์ธเปล่า ที ซี ซี ค่ะ
ก็จะเป็นลักษณะคล้ายกันครับ เพราะว่าได้เหมืองมานะฮะ
ได้เหมืองในราคายุคนี้ใช่ไหมไม่ใช่ยุคที่แล้ว
เหมืองเขาได้ประมาณ ประมาณ สองพัน ไร่ก็ตีมูลค่าตีแล้วประมาณ reserve ไม่ประมาณสักสิบล้านตันได้ก็ถือว่าเยอะครับ
อืมค่ะตุนตุนไว้ตอนนี้ราคาถ่านหินมันถูกมากเลยนะคะในการประมูลออกมาในช่วงนี้ค่ะค่ะราคาหุ้นตัวนี้ก็เคยตอนที่เด็กแนวให้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
เยอะนะฮะ ใช่ครับ ครับ
วิ่งอยู่บริเวณสองบาทสามแล้วก็วิ่งมาสุดๆสองบาทห้าหกมั้งคะ
ครับ ครับ
แล้ววันนี้ยืนที่สองบาทสี่สี่
ครับ ครับ อยากให้อยากให้ถือไว้สักระยะหนึ่งแล้วก็ติดตามข่าวด้วยว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืม ค่ะ อ๋อ
ปีหน้าน่าจะแรง
อืมค่ะ
ติดตามข่าวเรื่องเรื่องเหมืองเขาด้วยว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ
ค่ะค่ะก็ตามเกาะติดเรื่องราวของเขาค่ะแล้วสัปดาห์นี้มีอะไรให้เกาะติดหุ้นอีกคะ
สัปดาห์นี้เน้นหุ้นตัวที่จะมีงบการเงินโดดเด่นในไตรมาสที่สี่
ค่ะ
เข้าสู่ช่วงของ high season เรื่องการท่องเที่ยวครับ
ค่ะ
เพราะล่าสุดมีการประกาศตัวเลขว่าการท่องเที่ยวของไทยในปีนี้มีอัตราการเติบโตสูงที่สุดในภูมิภาคนะครับ
ค่ะ
เพราะแน่นอนว่าโรงแรมครับน่าสนใจครับ
โรงแรมอะไรคะ
โรงแรมเอราวัณครับ
อ๋อ
โรงแรมเอราวัณนี้ไตรมาสที่สี่จะเป็นไตรมาสที่เติบโตโดดเด่นที่สุดในทุกไตรมาส นะฮะเพราะฉะนั้นราคาหุ้นตรงนี้
อืม
ยังไม่ถอนเรื่องนี้เลยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า
ดูย่ออะไรไหม
จะเป็นหุ้นตัวที่น่าสนใจสำหรับ
อ๋อ อีอาร์ ดับเบิลยูใช่ไหมคะพี่
การ นะครับ อี อาร์ ดับเบิลยู ครับ
อ๋อ The Erawan Group Public นะคะสามบาทยี่สิบสองสตางค์ในตอนนี้นะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับก็ถือว่าเป็นหุ้นที่น่าสนใจทีเดียวครับ
ขอ ขอราคาแนวรับแนวต้านนะคะ
ตัวนี้แนวรับนะฮะก็สามบาทยี่สิบครับแนวต้านมอง แนวต้านตามเทคนิคจะอยู่ที่สามบาทสี่สิบครับ
สามบาทยี่ถึงสามบาทสี่
ครับน่าสนใจครับเพราะว่าไตรมาสสี่นี้เห็นเห็นเลยว่าโตแน่นอนแล้วก็ทุกโบรกเกอร์เองก็ target กันขึ้นไปสี่บาทกว่าๆเลยทุกคนเลย
อ๋อ พื้นฐานสี่บาทกว่าๆนะคะ
ใช่ครับน่าสนใจ
อ๋อน่าสนใจใช่ไหมคะหุ้นตาม
ครับ
season ด้วยใช่ไหมคะคือฤดูการท่องเที่ยวพอดี
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับปีที่แล้วน้ำท่วมไม่ค่อยดีปีนี้น้ำไม่ท่วมแล้วครับดีแล้วครับ
สินเอ้ยตัวยี่ห้อเขายี่ห้ออะไรบ้างคะโรงแรม
โรงแรมเอราวัณแล้วก็มีโรงแรมในต่างประเทศมีโรงแรมในต่างจังหวัดเยอะแยะเลยฮะเขาบอกว่าเยอะมาก
อย่างเช่นเชนอะไรบ้างคะ
เอ่อโอ้ยเชนเขาเขาเขาถ้าบอกชื่อนี่ นักนักลงทุนอาจจะจำไม่ได้เพราะว่ามี
ค่ะจำไม่ได้มัน
ใช่ครับเพราะว่าชื่อเขาค่อนข้างเยอะนะครับในเอราวัณกรุ๊ปนี่มีเยอะแล้วก็ อาหารที่เขาขายก็มีอาหารเยอะเหมือนกันเพราะว่ารายได้ของเขาเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มาจากอาหารด้วย นะครับแล้วที่เหลือก็เป็นรายได้จากโรงแรมซึ่ง
อืม
ซึ่งค่อนข้างโดดเด่นแล้วจะมีโรงแรมเปิดใหม่สองโรงแรมในต่างประเทศแล้วก็ที่ภูเก็ตด้วยครับ
ค่ะ ภูเก็ตด้วยใช่ไหม เชนเชนไหนพี่พอจำได้ไหมคะ
ใช่ครับ เอ่อเดี๋ยวผมต้องเปิดโน้ตดูนิดนึงจะเสียเวลาในการหาโน้ตนะครับเอาเป็นว่า
เชนต่างประเทศ
เราฝากไว้เดี๋ยวคราวหน้าแล้วกันจะบอกว่ามีโรงแรมอะไรจะ list มาให้หมดเลย
<laughs> เพราะเพราะมีคนแนะนำเยอะเหมือนกันนะแต่แต่รู้แต่เอราวัณในกรุงเทพกับเอราวัณในหัวหิน
นะฮะ ใช่ครับ ฮะ โอ้
ไฮแอทเอราวัณป่ะอันเดียว
ปีหน้านี่คือเขาจะใช้ชื่อโรงแรมแตกต่างกันไปนะฮะในปีหน้าก็จะในปีนี้ไม่ใช่ปีหน้าปีนี้เลยฮะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะเป็นที่ภูเก็ตอีกสองแห่งที่กำลังจะเตรียมแล้วนะครับ เราพูดกันในช่วง high season นี้เลยใช่ครับ
Grand Opening เหรอคะ อ๋อพวกแมริออทพวกอะไรนั่นเกี่ยวไหมคะ
ในส่วนของเขาก็จะมีแมริออทก็เป็นเป็น pool ของเขาอันหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
นะครับเป็น pool ของเขาอันหนึ่งนะฮะ
อืมเป็นอินเตอร์เนาะ
ครับ
ไม่ใช่ไฮแอทเอราวัณที่เดียวนะคะเข้าใจว่าชื่อเอราวัณ
ถือว่าเป็นโรงแรมที่ที่ค่อนข้างจะดีนะครับ
ค่ะ
นะครับก็มีไอบิสซึ่งเป็นโรงแรมขนาดเล็กเขาก็เป็นคนใช่ครับเขาก็เป็นคนจัดการด้วย
อืม ไอบิช ไออ๋อไอบิชนี่ไปทุกจังหวัดหัวเมืองได้เห็น
ฮะนี่คือโรงแรมหมายว่าที่เป็นโรงแรมไซส์เล็กของเขานะฮะ
เออแต่ว่า volume ดีมากเลยไอบิชอ๋อของกลุ่มเขาเอง
ที่ก็เมืองแล้วก็จะมีเมืองเคียวที่เป็นของเขาที่เป็นภูเขาแล้วก็มีชื่อแปลกๆที่ผมเรียนก็อย่างเช่นนาคานี่เป็นต้นนะที่ภูเก็ตจะเปิดแล้ว
อ๋อ ค่ะ อ๋อ อ๋อที่ไฮโซไฮโซหน่อยนะคะป่ะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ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 
ก็ผมคิดว่าเป็นตัวที่น่าสนใจเพราะว่าไตรมาสสี่จะจะโตเยอะทีเดียว
โอ้ถ้าถ้าพี่พูดถึงชื่อแล้วโป๊ะเชะเลยใช่เลยอ่ะ
ครับ
อืมถ้าถ้ามองแค่เอราวัณในในราชดำริไม่ใช่แล้ว
ใช่ครับครับ
<laughs> ค่ะได้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะกับรายละเอียดที่เด็กแนว